เจอกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็วันนี้มีสาระเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากนะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ แบตเตอรี่ใคร เริ่มเสื่อมแล้วบ้างนะครับ เริ่มเสื่อมแล้วบ้าง เริ่มเสื่อมเนี่ยคือรู้ได้ยังไงนะครับ เริ่มเสื่อมคือเวลาถ้าเพื่อนๆเอารถเข้าศูนย์อยู่ใช่ไหม ยังเอารถเข้าศูนย์บริการหรือว่าตรวจเช็ค ที่ศูนย์บริการที่เขาสามารถเช็คแบตเตอรี่ให้เราได้เนี่ยเขาก็จะบอก ค่าแบตเตอรี่เราว่ามันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ใครเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มาฟังคลิปนี้ มาฟังคลิปนี้เพื่ออะไร เพื่อว่า วันหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะเจอสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับผมนะครับ แล้วมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าฉุกเฉินเลยก็ได้นะครับ เรียกว่าอุบัติเหตุฉุกเฉิน หรือว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินเลยก็ได้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ หลายๆคนผมเชื่อว่าเข้าใจว่านิยามคำว่าแบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยคือมันเก็บไฟได้ไม่นานนะครับ เก็บไฟไว้ได้ไม่นาน เก็บไฟไม่ค่อยอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ และหลายๆคน คงคิดว่านะครับ เวลาแบตเตอรี่เสื่อม เราวิ่งรถทางไกลๆนะครับ วิ่งรถทางไกลๆ จอดแป๊บๆเดียวสตาร์ทใหม่ คงไม่มีปัญหานะครับ คงไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะใช้งานไปได้ต่ออีกสักพักอะไรประมาณนี้นะครับ นิยามผมก็คิดแบบนั้นนะครับ ผมก็คิดแบบนั้น ผมคิดว่า แบตเตอรี่เสื่อมเนี่ย เราขับทางไกลเนี่ยไดชาร์จเรามันก็ชาร์จตลอด ชาร์จตลอดนะครับ แล้วเราไปจอดแป๊บๆหนึ่งเราสตาร์ทมันก็น่าจะไปได้เหมือนเดิม เราไม่ได้จอดค้างคืน สอง สาม สี่ วันอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็คิดแบบนั้นนะครับ สำหรับรถของผมคันนี้นะครับ ทางศูนย์ เช็คแล้วก็แจ้งว่าแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมตั้งแต่ตอน สองปีตอนปีครึ่งนะครับ ปีครึ่งนะครับ คือเช็คระยะ รอบ สามหมื่น โลนะครับ ปีครึ่งทางศูนย์บริการแจ้งว่าแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ แต่ ผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่ามันก็ยังสตาร์ท ง่ายสตาร์ท ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ปกติเหมือนเดิม จนลากมาถึง ห้าหมื่น กิโลนะครับ เช็ค ห้าหมื่น กิโล รอบล่าสุดนะครับ ประมาณเดือนอ่า ถ้าจะไม่ผิด สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมา สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทางศูนย์ก็แจ้งเหมือนเดิมว่าแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมแล้ว และวันนั้นก็คือ เวลาที่ผมเข้าไป service นะครับ service เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางศูนย์บริการก็จะล้างรถให้นะครับ ก็ขับเข้าไปล้างนะครับ ไปจอดล้างแล้วเขาก็แจ้งว่ารถผมสตาร์ทไม่ติดเลย ต้องเข็นกระตุกนะครับ ต้องเข็นกระตุก แล้วก็ตอนมาส่งมอบรถเขาก็ไม่ดับเครื่องนะครับ ไม่ได้ดับเครื่องให้ผม เพราะว่าเขากลัวว่าจะสตาร์ทไม่ติด แล้วก็เขาก็ ให้เบอร์โทรฉุกเฉินมา เพราะว่ารถผมอยู่ในประกันนะครับ เบอร์โทรฉุกเฉิน อ่า เผื่อว่าไปดับกลางทาง แบตหมดกลางทางจะได้โทรหาศูนย์เพื่อไปพ่วงแบตให้อะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เสนอราคามาแบตในศูนย์ อยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ สามพันแปดร้อย บาท ผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ขับกลับมา ที่บ้าน มันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็สตาร์ทเช้าเย็นก็เหมือนเดิม แต่ผมก็ขับประจำนะครับ ขับไปประจำไปทำงานที่บางใหญ่ปิ่นเกล้า แล้วก็อาทิตย์ต่อมา ผมได้เดินทางไปที่ ปราจีน สระแก้วนะครับ ไปโรงเกลือ ไปดูของ ไปซื้อของที่โรงเกลือ ก็ ไปกลับได้ปกตินะครับ ไปกลับได้ปกติ แล้วก่อนสงกรานต์นะครับ ก่อนสงกรานต์ผมจะเดินทางกลับต่างจังหวัดที่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่แหละเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ ผมก็ออกจากกรุงเทพนะครับ ออกจากกรุงเทพ คือจริงๆแล้วตั้งใจออกจากออกจากกรุงเทพเนี่ยประมาณตีสองนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ มีลูกสองคนนะครับ ลูกก็ยังเล็กกว่า ลูกจะตื่นกว่าจะปลุกกว่าจะอาบน้ำกว่าจะแต่งตัวเก็บของอะไรก็ ประมาณตีสี่นะครับ ได้ออกจากกรุงเทพได้ออกจากบางใหญ่นะครับ เดินทางไปถึงอำเภอ สูงเนินหรือเปล่านะครับ สูงเนินนะจังหวัดนครราชสีมาโคราชนะครับ ผมก็เข้าไปจอดในปั๊มนะครับ ในปั๊ม คือเทคนิคของผมก่อนจอดนะครับ ผมก็จะปิดเขาเรียกว่าอะไรปุ่ม เอ ซี นะครับ ให้เหลือแต่พัดลมทำงานนะครับ ก็ เก็บคงเก็บของกว่าจะออกจากรถได้ก็ประมาณสองนาที แต่ผมยังไม่ดับรถนะครับ แล้วก็จะวอร์มเครื่องไว้ก่อนประมาณห้านาที ห้าถึงไม่เกินสิบนาทีแต่ผมก็จะสตาร์ทไว้อย่างนั้น แล้วก็ดับรถ แล้วก็ไปสั่งไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มาสั่งกาแฟนะครับ มาสั่งกาแฟก็รอคิวประมาณมันยังประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ คนกินกาแฟเยอะช่วงนั้นก็รอคิว กาแฟที่อเมซอนที่ปั๊มนะครับ ก็ประมาณสิบห้านาทีนะครับ สิบห้านาทีก็จะมา ขึ้นรถ สตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงเลยครับ ไม่มีชะ ไม่มีแชะเลยครับ นิ่งกิ๊บเลยครับ ก็เลยเรียบร้อย ก็เลยคิดในใจเอาแล้ว ทำยังไงดีนะครับ ทำยังไงดี ก็คิดถึงไอ้ หาเบอร์โทรฉุกเฉินที่ทางศูนย์เขาให้มา ทางศูนย์เขามา แต่ตอนนั้นคือมันยังไม่แปดโมงเลยนะครับ เพื่อนๆ มันยังไม่แปดโมงเลย ผมคิดว่าศูนย์บริการยังไม่เปิดหรอก แปดโมงแล้วจะทำยังไงดีนะครับ ผมก็เลย เดินไปหน้าปั๊มนะครับ ไปหน้าปั๊มโชคดีมากๆเลยนะครับ มีร้านแบตเตอรี่กับร้านซ่อมรถอยู่นะครับ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าเดียวกันนั่นแหละ เป็นเจ้าของเดียวกัน คือร้านแบตเตอรี่ใหญ่ๆเนี่ย คือ คือยังไม่เปิดหรอก ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดร้าน แต่ว่าร้านซ่อมรถที่ติดกันน่ะ เขาเริ่มเปิด เพิ่งเปิดประตูม้วนขึ้นพอดี เพิ่งเปิดประตูม้วนกันพอดีนะครับผมก็เลยเดินเข้าไป เขาก็ถามว่ามีอะไรเปล่าให้ช่วยหรือเปล่าครับผมก็เลยว่าพอดีรถผมแบตหมด ในปั๊มน้ำมันน่ะเขาเลยถามว่าจะให้ไปพ่วงให้หรือว่าจะเปลี่ยนเลย ชั่วโมงนั้นผมก็อยากจะเปลี่ยนเลยผมก็เสนอเปลี่ยนเลยครับนะครับ ก็ พี่ช่างก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ผมซ้อนท้ายแล้วก็กลับมาดูที่รถเพื่อมาดูว่าอ่าแบตกี่แอมป์ขั้วซ้ายขั้วอ่าซ้ายขวายังไงนะครับ ก็มาดูเสร็จ ก็กลับไปที่ร้านหาของ ก็ได้ไปเปลี่ยนอ่าได้ตัว สาม เค แบตเตอรี่นะครับ สาม เค แบตเตอรี่นะครับ เขาเสนอราคามาที่พร้อม turn นะครับ สองพันเก้า สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ คือตอนนั้นผมไม่ได้เช็คราคาหรอกว่ามันต้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แต่ชั่วโมงนั้นคือเราต้องการที่ จะเปลี่ยนนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนต้องการที่จะเดินทางกลับบ้านเพราะว่ามี ลูกยังเล็กอยู่ครับคนหนึ่งเก้าปีคนหนึ่งอ่าเจ็ดเดือนตอนนั้นเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนลูกยังเล็กอยู่ก็เดี๋ยวงอแงนะครับก็อยากจะเปลี่ยน ก็โอเคจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับพี่เขาก็ อ่ายกแบตขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วผมซ้อนท้ายมาเปลี่ยนที่รถนะครับ ผมก็เลยถามว่าพี่ ให้แบตเสื่อมเนี่ยผมก็ขับมาโน่นนะตั้งแต่กรุงเทพนะผมว่ามันก็น่าจะชาร์จเข้าเรื่อยๆแล้วผมก็จอดแป๊บเดียว มันทำไมหมดได้เลยพี่มันน่าจะสตาร์ทได้นะผมไม่ได้จอดนานอะไรประมาณนี้ผมก็ถามพี่ช่างเขาพี่ช่างเขาบอกว่า แบตเสื่อมเนี่ยมันมันเสื่อมได้หลายอย่างมันหลายกรณีนะครับเราบอกอย่างนี้คือหนึ่งเสื่อม เสื่อมที่เก็บประจุไฟได้อยู่แต่เก็บได้น้อยเก็บได้ไม่นานนี่คือเสื่อมแบบหนึ่ง คือเราขี่ทางไกลเราขี่ประจำมันก็ยังสตาร์ทได้แต่ถ้าเรา จอดข้ามคืนหรือจอด สองสาม วันมันก็สตาร์ทไม่ติดคือมันจะหมดมันเก็บไม่อยู่สองคือเสื่อมที่เก็บไม่อยู่เลยนั่นคือแบบเราแบตเราบวมนะครับแบตบวม มันบวม ยิ่งขี่ทางไกลนะครับขี่ทางไกลยิ่งเจอความร้อนเขาบอกว่ายิ่งเจอความร้อนไดชาร์จก็ทำงานชาร์จก็ตลอดเวลายิ่งเจอความร้อนมันก็ยิ่งจะเก็บไม่อยู่เลยชาร์จไม่เข้าเอาง่ายๆคือชาร์จไม่เข้ามันบวมนะครับ ผมก็เลยโอเคแล้วผมก็คิดในใจโอเคครับ แล้วขอดูแบตว่าแบตรถผมนะมันจะเป็นยังไงเขาก็ถอดออกมานะครับถอดออกมาคือตอนอยู่ในรถเรามันมันจะมองไม่ได้นะครับว่าเรามันบวมหรือมันไม่บวมเพราะว่ามันจะมี มีกล่องมีกรอบมีฟิวเจอร์บอร์ดที่ที่ที่เป็นกรอบของแบตนะนะครับเขาก็ยกออกมาให้ดูปรากฏว่าบวมอย่างมากเลยสองข้างบวมนะครับเขาบอกนี่ไง แบตรถพี่มันบวมนะครับมันเก็บไม่อยู่ ยิ่งเจอความร้อนยิ่งขับ ทางไกล ไม่ใช่ว่ามันจะเก็บนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเก็บได้นิดหน่อย มันจะเก็บไม่อยู่เลย เพราะมันบวมนะครับ ก็นี่คือสาเหตุนะครับ ผมก็เลยเอามาประสบการณ์นี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เผื่อเพื่อนๆอาจจะมีความคิดเหมือนที่ผมคิดว่าแบตเราเริ่มเสื่อมเนี่ย แต่เราขับทางไกลๆ มันคงจะชาร์จตลอดเวลา ชาร์จตลอดเวลา เราไปจอดแป๊บเดียวมันคงจะสตาร์ทติดเนี่ย เพื่อนๆบางคนคงอาจจะคิดแบบนี้นะครับ ผมก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ผมก็เลยยังไม่เปลี่ยน ผมก็เลยขับไปอย่างนั้น ก็เลยไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ และถามว่าถ้ามัน ถ้ามัน ถ้าผมออกจริงๆแล้ววันนั้นนะผมตั้งใจออกตีสองนะครับ ออกตีสอง ออกจากกรุงเทพตีสอง แล้วถ้าไปถึงปั๊มนั้นน่ะ ผมว่าน่าจะประมาณยังไม่หกโมงนะครับ ยังไม่หกโมงเช้า และผมก็ต้องรอ ถ้ามันหมดตอนนั้น ผมก็ต้องรอให้มันเช้า รอให้ร้านเปิดนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะขับไปตอนน้ำค่ำกลางคืนน่ะ หรือไปจอดทำธุระข้างทางไปจอดฉี่อย่างเงี้ย ถ้ามันหมดขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะลำบากนะครับ อันนี้ผมก็เลยเอามาพูดมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าถ้าเจอแบบนี้ควรทำยังไง ควรทำยังไงนะครับ ก็ถ้าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้คงทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากรอหนึ่งรอให้ร้านเปิดหาร้านสองถ้ามีเบอร์โทรก็ต้องรอให้ศูนย์เขาเปิดนะครับ แต่ยังอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆว่าสิ่งที่ควรพกติดไว้คือหนึ่งแหละสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับ สายพ่วงแบตเตอรี่เผื่อมีเพื่อนร่วมทางก็ขอความช่วยเหลือสอง power bank นะครับ อันนี้สำคัญนะ power bank นี่สำคัญสำคัญมากใช้ได้จริงนะครับ สั่งตาม Shopee Lazada แหละ แต่มันก็ใช้ได้จริงนะครับผมเห็นเพื่อนเขาสั่งมาเวลาแบตหมดเขาก็ jump start หรือว่าที่ทำงานผมนะครับ เวลาลูกค้าแบตหมดก็ทางทีมงานรปภก็เอาไปอำนวยความสะดวกให้ลูกค้า jump start ก็ก็ได้นะครับ มันมันมันช่วยได้ระดับหนึ่งในกรณีเหตุฉุกเฉินนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆ หรือถ้าทางศูนย์บริการหรือทางร้านที่เราเข้าไปเช็ครถประจำเนี่ย เขาเช็คแล้วเขาเตือนมาเนี่ยแล้วก็ถ้ามีตังค์นะครับ ถ้ามีตังค์ก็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 ควรเปลี่ยนนะก็ควรเปลี่ยนเลย ถ้าเขาเตือนมาว่าแบตเริ่มเสื่อม แบตเริ่มมีปัญหาแล้วนะ เก็บไฟไม่อยู่นะ ค่านั่นค่านี่มันน้อยลงแล้วก็ถ้ามีตังค์ก็เปลี่ยนนะครับ อย่าอย่าลากยาวนะครับ อย่าลากยาว คือจริงๆแล้วที่เขาเตือนนะมันก็จะลากได้มานิดหน่อยนะได้มา อาจจะเป็นปีก็ได้นะครับ อาจจะเป็นปีอาจจะเป็นอ่าสี่ห้าเดือนก็ได้นะครับ แต่อย่าอย่าลากยาวจนเกินไปนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกบางทีรถถ้ารถบางคันที่ไม่ได้มีมีกล่องมีมีกรอบใสมันก็จะมองเห็นแบตได้เลยว่าแบตเราเริ่มบวมหรือไม่บวม แต่บางคันมันก็มองไม่เห็นนะครับ อย่างอย่างที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้ารถคันนี้แล้วกันนะครับ ก็ก็มีมาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เผื่อ เผื่ออาจจะเปลี่ยนแนวความคิดนะครับ ว่า รถแบตเสื่อมขี่ไปไกลๆขี่ทางไกลมันคงชาร์จมันคงเก็บไว้ได้นิดนึงนะครับอันนี้ก็ให้เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับเพราะว่า แบตเสื่อมก็บอกอยู่ว่ามันมีเสื่อมแบบเก็บไฟได้นิดหน่อยกับเสื่อมแบบเก็บไฟไม่ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู แบตข้างหน้านะที่ผมเปลี่ยนมานะครับ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูแบตที่ลูกที่เปลี่ยนมานะครับก็จะเป็น สาม เค แบตเตอรี่นะครับนี่นะครับ รุ่น Advanced Extreme นะครับ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ เก้าห้า แอล นะครับตัวนี้นะครับเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรแบตกึ่งแห้งนะครับแบตกึ่งแห้งนะครับ คือ อ่า แบบนี้นะครับคือถ้าแบต ถ้าแบต ลูกไหนนะครับ ที่ มีรู ไว้สำหรับเติมน้ำนะครับอย่างอย่างนี้มันมันก็จะ อ่าอยู่ข้างล่างข้างล่างติ๊กเกอร์นะครับข้างล่างติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ มีรูที่เติมน้ำ อันนั้นจะไม่เป็นแบตแห้งอย่างแน่นอนนะครับ ถึงจะมีมีรูหนึ่งสองรู ที่สามารถเราเปิดเติมน้ำได้นั่นแหละ อันนั้นจะไม่เป็นแบตแห้งอย่างแน่นอนนะครับ บาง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 ทีเพื่อนๆอาจจะไป เจอ อ่า ร้านนะครับบางร้านบอกว่าอันนี้เป็นแบตแห้งนะนะครับให้เพื่อนๆจำไว้เลยว่า แบตแห้งคือจะไม่มีรูเติมน้ำกลั่นเลยแต่ถ้าจะเป็นแบตกึ่งแห้งกึ่งน้ำนะครับกึ่งแห้งเนี่ยมันก็จะมีรูนะครับแต่ว่าที่ช่างก็บอกว่าเราก็ไม่จำเป็นนะครับต้องเปิดเติมนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานมันก็อย่างแน่ๆนะมันถึงอยู่แล้วนะครับปีกว่าๆสองปีโดยที่เราไม่ต้องเปิดเติมน้ำเลยก็ได้นะครับคือเขาแนะนำมาอย่างนี้นะครับคนที่มาเปลี่ยนให้ให้ผมนะครับ สำหรับแบตส่วนแบตน้ำน่ะเราต้องเช็คตลอดนะครับเช็คตลอดนะครับ เช็ค สี่ห้า เดือนก็เช็คทีนึงก็ได้นะครับหรือถ้าเราเข้าศูนย์บริการอยู่แล้วเขาก็จะเช็คเติมน้ำกลั่นให้เราอยู่แล้วนะครับ นะครับโอเค แล้วก็ อย่างนี้ผมบอกว่านะครับมันก็จะมีกรอบอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นว่าแบตเรามันบวมหรือไม่บวมนะครับถ้าเราไม่ยกออกมานะครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า เอ็น พี สามร้อย นะครับตัวนี้นะครับคือตัว King Cap E นะครับจำเป็นไหมนะครับที่จะต้องพ่วงแบตไว้ตลอดเวลา ต้องจ้ำสายแบตไว้ตลอดเวลาเรายกเปลี่ยนแบตนะครับ อันนี้ ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น นะครับเพราะว่าทุกอย่างก็ใส่เข้าไปแล้วก็ปกตินะครับนาฬิกาก็ไม่ต้องตั้งใหม่นะครับนาฬิกาก็ตรงเหมือนเดิมนะครับก็ตรงเหมือนเดิมสิ่งที่ต้องตั้งใหม่คือมีอยู่อันนึงนะครับคืออ่า อะไรนะที่ที่วัด ปริมาณ ปริมาณเขาเรียกว่าอะไร ระยะทาง ของของน้ำมันนะครับน้ำมันในถังว่า วิ่งได้กี่กิโลต่อลิตร ประมาณนี้นะครับอันนั้นคือต้องตั้งใหม่เพราะว่าบางคนก็จะตั้งไว้ ลิตรต่อกิโลหรือบางคนก็จะตั้งไว้ หนึ่งร้อยกิโลต่อลิตรอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะกลับมาที่ ค่าเดิมที่ตั้งมาจากโรงงานนะครับคือประมาณว่าหนึ่งร้อยกิโลต่อลิตรประมาณนี้ผมก็จะตั้งเป็นลิตรต่อกิโลนะครับตั้งไว้เหมือนเดิมที่ ที่เราสามารถ ดูแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะครับเอาเอาเป็นว่าให้ตั้งตามที่เราเข้าใจได้ง่ายนั่นแหละนะครับบางคนถ้าตั้งแบบร้อยกิโลต่อลิตรนะก็ไม่ต้องตั้งใหม่อะไรประมาณนี้นะครับส่วนนาฬิกาส่วนอย่างอื่นก็ปกติดีครับโดยการที่ยกแบตออกเลยไม่ได้จำไว้นะครับไม่ได้จำไม่ได้จำแบตไว้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็มีมีมาฝากประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ้อลืม ให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับปีหกสี่นะครับเดือนเมษายนนะครับคือเดือนที่แล้วนี่เองเดือนที่แล้วนี่เองแล้วก็แบตทุกรุ่นนะครับส่วนมากเขาก็จะรับประกันที่หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนะครับ บางรุ่นก็อาจจะมีสองปีก็อยู่ที่ผู้ให้บริการนะครับแต่ส่วนมากเลยก็จะประมาณนี้หนึ่งปีนะครับรับประมาณประกันหนึ่งปีถ้ารถใคร วิ่งถึงสองปีก็ถือว่าคุ้มแล้วครับปีกว่าๆนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับถ้าวิ่งเลยสองปีถือว่าคุ้มนะครับอันนี้พี่ช่างเขาบอกมานะพี่ช่างเรียกมาเปลี่ยนผมสองปีก็คือคุ้มแล้วส่วนคันนี้สองปีเจ็ดเดือนนะครับสองปีเจ็ดเดือนก็โอเคเปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสวัสดีครับ